ได้สิแล้วล่ะ บ่
งาม
ดีใจบ่
ภูมิใจ
เจ้าฮู้บ่ อันผู้ใหญ่ท่านใดเฮ็ดให้นี่ เอื้อยจูลี่
โดย ขอบใจหลายๆ เด้อ เอื้อยจูลี่ ขอบใจหลายๆ เด้อ
เอาไปใส่ไว้ ไปใส่ไว้ ไปปันช่างเด้อ เอ็มร้อยนะ
บ่ บ่
บ่ให้ไอ้ต้อกินบ่ ลาวแฮงกำลังมานี่ นี่พี่น้อง ป้าแต๋วกับลูกชายกับพ่อลุงเฮ็ดจนสิแล้วแล้ว
โดย
คักๆๆ ป้าเอ้ย
คักบ่ งามบ่
งามงามงาม
เนาะ
พ่อลุงอัดอันนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นวงกบเนาะ พ่อลุงเนาะ ต้องได้ฝังลงเนาะ มันจังแน่นเนาะ
ฝังลงมันแน่น
คักๆๆ
ฝังตีนฝังหยังบ่ให้ตีน
เนาะพี่น้อง
เรียบร้อย
เลย โอ้ย ลูกสาวมาบ้าน
นี่พี่น้อง โอ้ ที่โทสิแล้วแล้ว งามอีหลีได้พี่น้อง เว้าอีหลีบ่ได้ย่องเอาได้ บ่แม่นว่าเฮาย่องเอาได้นี่ หั่นน่ะ ห้องน้ำก็กว้างกว้าง กว้างเนาะลุงเนาะ ห้องน้ำก็เนาะ
ห้องน้ำก็กว้าง งามหลายเนาะ
อ๋อ แม่น เวลาสมมุติว่าหดน้ำหดในเนาะ สมมุติว่าอาบน้ำอาบในก็มาที่เขา สมมุติว่าหน้าฝนนี่ เอาสังกะสีโต่งน้ำเนาะ ไว้อาบ โต่งแล้วให้มันไหลเข้าห้องน้ำเลยก็ได้นะ
ป้าบอกเฮ็ดจนเฮ็ดซำเฮ็ดเฮือนนอนพุ้นแหละนี่เนาะ
งามบ่
งาม งาม
แน่นเนาะ
แน่นนะ งามหลาย
เวลาฟ้าฝนลมมาก็แล่นมานอนนี่แหล้ว
ป้า ป้าคันนี้บ่ได้สำนีดีใจ ดีใจที่สุด
คือฮ้านค้าเนาะป้า
โดย โดย
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ มีป่องเยี่ยมสองป่องแล้วครับ บ่ได้จ้องหยังอีกดอก ป่องเยี่ยมสองป่องเนาะ ที่เด้อ ขอบใจเอื้อยจูลี่หลายๆ บาทนี่ งามอีหลี ฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน
ดูแบบธรรมชาติ
สบายดีเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องกันเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับบ่าวโอลิ มื้อนี้บ่าวโอลิซื้อเหล็กตะปูมาเพิ่ม 2 โลพี่น้องนะ บ่พอเหล็กตะปูเนี่ย เฮาได้ซื้อเติมอีก เพราะว่าเฮาได้ตอกหลายเด้พี่น้อง ตะปูม่วง หมอม่วงนี่โล 50 แล้วเดี๋ยวนี้ เอาลุงเอา ปูม่วงนี่ พอจะดอกบัดนี้เนาะ นี่ล่ะพี่น้องเนาะ ดีใจ สังกะสีนะ เพิ่นเอามาเหลือได้ บ่แม่นได้แนวอื่นนะ เฮาซื้อเหลือ ติดแต่พี่น้องเนาะ งามอีหลีพี่น้องเนาะ จังได้ขอบใจขอบบุญขอบคุณเอื้อยจูลี่เด้อ ที่ไปให้เบาลี่เป็นสะพานบุญในครั้งนี้ เบาลี่เองก็รู้สึกดีใจได้เดี๋ยวนี้ ที่มันออกมางามเนาะ ทางช่างเพิ่นก็ดีใจ เฮ็ดได้ออกมางามปานนี้นะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สบายดีเด้
โดย สบายดีสุผู้สุคนเด้อ ชาว FC YouTube และเจจูลี่ สบายดีคือกัน
ไปซื้อน้ำแข็งนะ เอา เจ้าลองปั่นรถถีบซื้อน้ำแข็งหน่อยเด้อ 2,000 พออยู่ดอก พอได้กินน้ำเย็น นี่พี่น้อง
ตัวนี้
ก็
เงือบขึ้นนะ เงือบไปเลย
ก็ได้พี่น้องเนาะ สาเหตุที่บ่อมเสานี่มันสิเป็นแมวม่านแบบนั้นเด้อพี่น้องกระดมแต่ว่าอันนี้มันคักแล้วพอลีว่า อ๋อที่เดียวนะ แน่นแข็งปะนะ แข็งแห้ง เด้ไอ้ต่อแล้วมาซอยพอแล้ว
นางตัวนี้โล่งเลย
เพราะมันปิดแล้วมันสิมืดนะ
มันตีไฟอยู่ที่กับทางอยู่ดอกตรงนั้นนอกนี่ตรงนะ
ฮะ
ตีไฟเอา
ตีนั่นบ่
ตีไฟเอา
เรียบร้อยมาติดเด้อจ้าเด้อว่านเนี่ย
ตีคะแนนเอา
ตีแน่บ่
ไฟไว้ที่โอ้แห้งบ่ไขประตูก็ได้
บ่แล้วเอานี่ปะนี่อยู่
บอกกันใส่เส้นตึบอีกบาทหนึงแล้วตีจะนั่งครับตัวนี้เลย แอนสังกะสีนั่นล่ะว่าเพิ่นนะ
แล้วแต่อยากโปกหมดก็ได้ตัวนี้โปกสังกะสีหมดก็ได้ก้อนเอ็มร้อยเนี่ยสั่งไปจากเอ็มร้อย
ฮะ โอ้ยช่างบ่ได้เหลือบ่ช่าง
ได้ร้อยบ่
ลงซื้อนะพ่อ
นั่นนี่
เรียบร้อย
มาเฮ็ดทอดพ่อ
สองอย่างเนาะ
ทุกมื้อบ่
ฮะ
เจ้าเด้
ทำมา
บ่เอาไปบ่เอาเด้อกับบ่บอลนะเอาให้แต่ช่าง
โดย
เจ้าอันซื้อน้ำแข็งแล้วก็
แน่
ซื้อน้ำเป๊ปซี่ก็ได้ขวดนึงมาไว้ให้เจ้ากิน
โดยกินน้ำกันหมดทุกคนแหละ
เออกินกันได้ละโดย
ขอบใจหลายเด้อ
ได้เงินเอื้อจูลี่ให้แล้วแต่ว่า
โดยให้ลาบไปด้วยเด้
โอ้งามแท้ปะอ้อน
รุ่นกูซิ่งพุ่น
งามจะมาอยากลงมานอนอยู่พี่แหละ
โอ้สิเป็นหยังมันเย็นเนาะลงมาก็ได้
ก็จะเฮ็ดแบบนี้ก็โอเคน้อยบ่เนาะสมมุติว่า
โอ้ ยก็คักกันแล้ว
ลูกหลานเอาลูกเอาเมียไปแล้วเฮ็ดแบบนี้นะ
คักคักคัก
ใจอยากลงมานอนพี่แล้วแบบป้า
โอ้ย
อันนี้ได้
เออ
จะคือห้านค้าเนาะ
มันแบบว่าสบายแบบว่านอน
เจ้าขายเครื่องก็ได้ป้าออดเลย
ลูก
แม่นบ่อยู่กันป้า
บ่อยากขึ้นอยากลงหั่นนะก็หมาย
เดี๋ยวสิเฮ็ดอันนี้บาดนี้
อยู่ที่เฮือนสิป้าทานข้าวเครื่องไว้ว่ะ
เดี๋ยวประตู
เฮ็ดประตูตัวนึงละไขตัวนึงละไขไปทางนี้เด้อตัวนึงละไขทางนี้เนาะ
ขายเขาใน
แม่นเพราะว่าเขาบ่อยากให้จับบรรพับบ่อนเดียวกัน
ขอบใจบ่นี่ป้าขี่ไปแห้งเนาะบ่ได้เห็นหน้าเห็นตา
เนาะ
โอ้ยค่อยก็
เขาต้องจับบรรพับตัวนี้ตัวนึงนะ
การพ่อก็สำบายบ่ได้ไปใกล้ๆดอก
ตัวนึงก็ใช้ตัวนี้
แมน
เมื่อน้ำพ่อ
ใครให้ออกข้างพื้นที่บ่ได้ใครเข้าในที่
จะได้คิดถึงความรู้สึกของป้าอ่อนบ่เนาะ
ไข่เขาในรถ
เฮ้ย
ใครเข้าใน
ไปขึ้น
ไข่เขาในรถไข่แล้วไหมมันพับไปฮอดพุ่นเลยเด้
แล้วว่าจะมาอยู่เนาะ
ใจกับใจอยู่ดีมีอารับด้วยร่ำรวย
เป็นไดคือบ่บอกเลขแต่บอกแต่เลขพอแพ้มา
บ่คงเชื่อบ่แพงก่อน
พออยู่แล้ววะอันนี้เนาะ
เฮ้ยสั่งมาออดเนาะบัดนี้
พอนะ
เอ้าผู้ใดเอาปลาลงนี่เครียดบ่น่ะ
เครียดได้
เออ เจาะได้ไหม เจาะรู้พออยู่แล้ววะ บ่พอปิดกันบ่พอก็ได้ว่าสิ ตัดมาก็บ่ได้ตัดมาเถื่อมันหลายแนวเฮ็ดอยู่ดอกเนาะ ข้าเจ้านั่นล่ะเอาโม่มาตีใช้เด้อนี่ โอเค
บ่
เออจะตีโม่ใช้ก้อนก็ได้ไอ้เดี๋ยวพ่อต๊อก นี่นะไม่ 48 นี่
เออโม่ห้องก็ได้
โม่ห้องนี่มันให้มันพอดีให้มันเจ็บ
โอ้เอาไม้สั่นกันก็ได้
เออไม่48ตัดไม้48พอดี เนาะลุง
มันเป็นโครงบอลนี่โครง เดี๋ยวตัวจะสั่นนี่ก็ได้นะ
เออเดี๋ยวงามอีหลีพี่น้อง เอาดิห้องน้ำนะมันสิต่ำกว่า ห้องน้ำก็กว้างเนาะบัดเฮ็ดออกมาแล้วเนาะ
กว้างแล้ว
เออ
อุ้ยอาบทำยังจะอาบ
กว้างไป คักเนาะ
เออ
บ่พื้นที่แล้วมันกว้างในแบบนี้
ตัวจะสั่นกว่าก็ได้นี่ตัว
เบิ่งครับบอกคำไพ่กันบอกคำไพ่โทรมา
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวลิสิอธิบายในคลิปนี้ว่าเป็นหยังคือบ่
ฮัลโหล
เฮ็ดติดพี่น้องมันเป็นคนละหลังเด้อพี่น้องเนาะ
คักแล้วคักแล้ว
แล้วก็เอา
เอ๊ะนี่
คอนเซปต์ของเพิ่นก็คืออยากเฮ็ดเฮือนแบบเฮือนบ่าวสิงห์พี่น้อง
เด้
เนาะแต่ว่าอยากให้เอาเสาเดียวกันบ่ FC ว่าคือบ่เอาเสาเดียวกันโลดเสาเดียวกันมันบ่ได้พี่น้องเนาะตัวนึงตัวนี้น่ะมัน4เมตรตัวนึงน่ะมัน3เมตรน่ะมันบ่พอดีกัน ปกติน่ะเบาลีว่าจะเฮ็ดยามมาฮอดพี่นี่ แต่ว่ามันคาต้นตัวนี้แล้วป้าอ้อนเราบ่อยากบัก แล้วเบาลีก็เลยยับไปพุ่น
Channel
เนาะ
แม่นแม่ โยสิมาหลายแล้วบ่สนะ
ทีเดียว
บอกคำไพ่โทรมา
ไอ้กำไพ
มานะแม่ได้ไหม
มาหน่อยแม่ บ่ได้ปากเนาะเดี๋ยว
โอ้ยสัญญาณบ่มี
เบิดเน็ต ทีเดียว
มีสัญญาณบ่ค่อยดี
ฮะ พอดีแล้วต่อนะเพราะว่าเฮ็ด เออมันแจบดีเนาะ
โทรมา
ประตูนี่เนาะ บ่ได้
บ่อันสังกะสีนี่มันคักเด้อ
เออ
โอ้แจบคักได้สังสี ราคามันก็
เออแค่นี้หั่นค่าหั่นอย่างนี้ไปอัดเฉพาะเวียดมันเอาไปอัดเนาะ
อ่า โอ้มุงก็คักเริ่มนี่นะบ่มีหัวบ่มีมันบ่อ่อน
อันนี้เราอย่าไปมุ่งวังจอดรถเฮานะหาเงินซื้ออยู่30ปลายแผ่นเท่าไหร่บ้างล่ะ
โอ้
มุงให้หน่อยเด้อ
บ่ยากหรอก
หรือจ้างไอ้ต้อไปมุงได้บ่
ได้แล้ว <laughs> โทรเอาแล้วแหละ
<laughs>
ไปแล้วเฮา
ใกล้
ก็บ่ได้ไกลเนาะ
บ่ได้ไกลบ่
ใกล้ๆซ้ำนี้เนาะ
แม่นภาคบ้านนาทรายไปหน่อยเดียว
โอ้
บ้านข่อย
ยากเพียงซ้ำหนักนี่ ค่อยแล่นรถบ่ฮอด10 นาทีซ้ำ
แถวบ้านยังว่า
พักกะญาเขาอยู่นะ
เออเจะอยู่นำพักยา
กายพักกะญาน้อยหนึง
โอ้
ประมาณ3 โล
300 เมตรเสีย
แม่นบ่ สมมุติว่าให้เราไปตั้งเสาให้แล้วก็ให้ขึ้นโค้งมุ้งให้นี่ สบายเด้อนี่เราเที่ยวเอาเนาะ ซ้อนรถกันไปกับพ่อแล้วโอ้บัดอันนั้นก่อนเฮาสิมา ใช้บริการเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
<laughs> ทางอันเอื้อจูลี่เพิ่นบอกว่าคือบ่เฮ็ดป่องเยี่ยมแน่ป้าออดว่าย่านคนส่อง
เฮ็ดปองเยี่ยมของน้ำนะ
แม่น
บ่แล้วผู้ใดที่เข้าไปหึงเข้าไปแล้วธุระก็ออกเลยเชื่อ เฮ็ดปองเยี่ยมมันก็
เป็นเฉยเนาะเจ้ากันเนาะ
ได้
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสจึงบ่มาช่วยถ้าพ่อ
ฮะ
ฮะ
เอาขับงานเฮาคือกัน
เออ
ยังสั่นพอ
แหงอันนี้เนาะ เย็นสบายอีกเนาะ
บ่คาดคิดไว้ว่าเฮ็ดออกมาคักกว่านี้เฮา
โอ้เกือบตกท่อน้ำมันตกท่อน้ำแล้วถิ่มเนาะ
ได้ลงงุ้มเอาแล้ว
เกือบแม่งก็ได้เนาะ ไอ้แน่บุญยังแข็ง
เฮ็ด ท่อบ่ท่อขี้ต้มบาดนี่
เป็นสิว่าได้ถิ่มโทรศัพท์เนาะ
คันน้ำใส่นี่ยังขึ้นออกมันบ่ตายได้น้ำใส่นะ โทรศัพท์รุ่นนี้มันกันน้ำได้10 นาทีพุ
เสียงไพ่หัว
เสียงไอ้เลย
บ่
พอดีว่าทำไมจะว่าประตูกว้างจะได้ประตูเงือกขึ้น
อะไร
เงือกขึ้นแล้วก็เงือกอันนั้นไว้เล็กมาค้ำไว้ ไม้ค้ำไว้
แม่นแล้ว
แบบเวลาลมมาพายุนะก็เขาจะบ่อยากตีละแนงนี่ บ่อยากให้มันยังเข้างับไว้แล้วล็อกไว้
เออเฮ็ดของเยี่ยมล็อกนะ
ตัวนั้นก็
หากอยู่เฮ็ดอะไรก็ได้
ฮะ
มันหักบ่โล่งเวลาเฮ็ดกินซื่อๆดังปืนดังไฟ
ไข่ให้แล้ว
ครับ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 
ไข่แล้ว เพราะว่าเขาอย่างอันให้มันเป็นคือห้านค่านะ เพราะว่ามันสองอันเด้ความเยี่ยมนะมันบ่ต้องห่วงหรอกว่าโล่งเรื่องโล่งนะว่า
ซ่องบ่ทางนั้นก็ได้
ทางนั้นก็ไข่สมมุติว่า
เงือกขึ้นคือกันบ่
บ่
ขายทั้งค้างตัวนั้นนะ
มันข้างเอา ดูไข่ลงบ่
ฮะ
เงือกลงบ่ ใส่บรรพับอยู่ลุ่มแล้วเงือกลง
เงือก อันนั้นก็ได้
บ่แล้วเนาะมันบ่คือได้แบบนั้นเนาะ
บ่ได้คัก
บ่เป็นฮะ
คัก มันบ่เกะกะ มันเงือกลงนี่ตัวนี้ก็เงือกลงก็คักมันบ่เกะกะ
เงือกลงแล้วค้ำไว้บ่
อ่า
ว้าวไปโลด
ก็สิค้ำเพีย ก็เงือกลงว่าป้าไว้นี้ฮะ เดี๋ยวไปแล้วเขาจะอัดกับเขาก็มายื้อขายเติบขึ้นฮะ
อย่าเอาย้อนดีว่า
ว่าเวลาลมมามันอยากตกตึมๆในคันเงือกลงโอ้ยคัก
เงิน บ่แล้วบ่ไอ้บัดบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นก็เฮ็ดให้หมู่เบิ่งแล้วว่า
บ่หมดอยากให้เงือบลงเดี๋ยวนี้พี่น้อง
แม่นเลยแผนชูงหรือเบาลีนี่
บ่เงือกลง
ใช่ไปภาพแล้วเงือกลงในข้างแห้ง
บ่ว่าไปทั่วที่
เอ้ามันลงอีกโอ้แม่นแม่นเงือกลงเนาะไอ้
แม่นล่ะ
ว้าวไปโลดแม่นละว่าผู้นั้นก็ได้
เอาก็เออไปนำแล้วไง
ภาพไหน
เงยลงกันแล้ว
เสาไม้จิกนี่
เงือกลงนะมันสิลงมันบ่มีหยังบังนี่
กว้างบ่อยบ่จะว่านี่ห้องครัวนี่
โอ้มันก็กว้างแล้วนี่ฮะ
โอ้กว้างแล้วมัน2 คูณ 3พุ่นมาเนี่ย2 คูณ 25นะเบิ่ง
280คูณ
คูณสามแล้ว
เอ้ย 220คูณ25
นี่ฮะเนาะ
มันสิซ้ำห้องนอนแล้วเด้
หายากเลย
แน่นแห้งเนาะแน่นกว่าเฮือน เห็นว่าเขาเอาให้ใส่อันนี้แต่ละอันนะเห็นเฮือนแต่ละหลังเห็นน้อยก็ตาม ใส่ปันลมมันนี่เนาะ
อ๋อ
เขาบ่ใส่แล้ว
ใช่แล้วว่าถ้าแม่นมีไฟฟ้ากับผ้าครึ่งมันได้สองซีกเนาะบ่เปลืองอันนี้มันบ่มีไฟฟ้าฟ้าอยู่นี่
ได้แล้ว
นี่มันเปลืองไม้จังน้อยมันแหนน
มันละงามบัดนี้ เพราะมันได้จับหลายอันเนาะ งามอีหลีเว้ย เบิ่งถ่ายรูปส่งให้เอ้ยจูลี่เบิ่งก่อน งาม ที่มันออกมานะมันเป็นน้ำเสาน้อยนึงพี่น้องเนาะ ก็โอเคแล้ว ไอ้ต่อแล้วตีโมมิใช่ล่ะ
นี่ก็
เด้แต่นาง
มาเข่าแล้วบ่ให้มันเสียเนาะ
แม่น ปันภาพคอยว่าคอยชื่อมาครบเลยเด้อไอ้ต่อเด้อถามหาน้ำ
เจ้าเจ้าเจ้า
ถามหาน้ำมันป้าอ๊อดเด้อ พวกบรรพับบันยังนะ ชื่อมาให้รับเบิดเลยนะ ม่วงกับเงี้ยวนะ
สิตัดเฮ็ดหยังอะน่ะ
โมมิ
โมะตอกเช้าอะเด้
เอา โมนี้ เสาก็เสาใหญ่เฮือนก็อ่อนเนาะ
ได้สำนี้โอ้ย
ล้านปีก็บ่ดอกคันเสาไม้แก่นแบบนี้นะ
ไว้อีหลี ไอ้ต่อมาช่อยวานนี่แม่นบ่ไอ้ต่อ
ช่อยตะแรงเหรอเด้
เร็ว
บ้านนี้ยังบ่ได้แอมบ่นี่
ตะแรง เห็นละตีเช่นแหละ
ถ้าเฮาไปตีไอ้ปองเยี่ยมอยู่วานนี่หั่นน่ะ
มามื้อนี้แอมเรียบร้อย ปอดไฟเฮิงอหลีนี่เนาะ เป็นอันนี้ ปอดนี่ ไฟเฮิงแฮงอันนี้ มันเมื่อยย่างแล้วเด้อนี่
คักเลย จะถ่ายรูปเอา ทางนี้ยังได้ตั้งเส้นเนาะมันคานั่นเนาะ พออยู่หรือว่าไม่เซ็น บ่พอก็ตัดต่อแถวนี้แหละ เนาะ
พออยู่ พอเก็บต่อใส่แล้ว
ต่อเอาบ่พอก็ ไปดิมันยังอยู่จักสองเส้นนะ พอ
แม่
อุ้ย
เราเฮ็ดหยัง
ไม่เซ็นเดี๋ยวพอแล้วยังสองเส้นเนาะ
โอ้เหลือเพื่อเหลือเพื่อ โอ้มันว่ำเข้าแล้วเอามาต่อมันมูนี่ออกนะ
ถ่ายให้จูลี่เบิ่งก่อนพี่น้องเลย นั่นน่ะเขียวแล้วมักสีเขียว
สร้างอะไร
เพิ่นมักสีเขียวละเลย จัดให้เพิ่นสีเขียว ประตูนี่สิไขเข้าในเบิดพี่น้อง
สร้างไว้
ตัวนี้น่ะไขเข้าพับไว้หั่น แล้วตัวนี้ก็ไขแล้วสิพับไว้ทางนี้
เอาใส่อีกแนะนำนี่
อย่าเราไปก่อหั่นเด้ว่า
อันนี้นะ โอ้นึกว่าอันนั้นมันคือบุกหมดแล้ว
คือสมมุติหดน้ำหดในก็มันสิไหลไปเฮือนครัวได้บ่มันสูงกว่ากันเนาะ
มันสิไหลไปใส่
เฮือนครัว มันสูงกว่าระดับกันได้วะเด้
อ๋อมันบ่ไปดอก
เป็นเนาะช่างนี่เนาะ
เป็น
สร้างลุง
เนาะ
นั่นน่ะป้องขนาดนั้นล่ะ
นี่ก็ได้
เอามันแล้วจากที่ไอ้เด้สิเบิ่งเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย เออแข็งแรงแข็งแรง นะ ถ้ากินน้ำเย็นน้ำปลาออดก่อน นี่แหละพี่น้อง ให้เข้าใจว่ามันเป็นคนละหลังเด้อพี่น้องเนาะ FC เนี่ยด่าเบาลิสนั่นเลยว่าเบาลิออกแบบขี้ร้าย บ่ขี้ร้ายดอกพี่น้อง มันเพราะว่าเฮาอยากเฮ็ดห่างจากตัวบ้านอยู่แล้วนะ ความหมายนะ ออกจากตัวบ้านอยู่แล้ว คันเฮาสิยับไปฮอดพุ้นมันก็วิดแดน คันสิยับเขานี่พี่น้อง สมมุติว่า FC ว่าเอาเสาเดียวกันแล้วยับเข้าใกล้ๆ บ่ให้ห่างกัน มันผัดย่างมานี่มันสิแคบกับระยะทางนี่นะพี่น้อง เวลาไขประตังประตูมันสิติดอันนั้น พวกกระล่างเฮือนแล้วมันต่ำ ซำนี้ก็โอเคแล้วบ่ลีว่า
คักอันนี้
ยังคักไอ้โตะ
ว่าหลังคาเฮือนต้นนี่แหละ
เฮือนตัวนี้คักกว่าเฮือนตัวใหญ่บ่
แม่นคักกว่า
<laughs> โอ้ คักกว่าแล้ว มันใช้สังกะสีนี่มันแข็งเนาะ
แม่น แข็ง
สมแล้วเพิ่นเลือกถูกแล้วพี่น้อง เลือกสังกะสีสีฟ้าเขียวนี่ มันมีสีเขียว สีแดง สีฟ้า สีนั่นสีนี่แหละนี่ มันสีหนากว่าสังกะสีเหลือง พี่น้อง ให้เพิ่นเฮ็ดอันนี้พี่น้องเนาะ อีกบ่โดนก็แล้วดอก บาดนี่ นะ แล้วอยากเอาเตาดังอยู่ไสก็ดังพี่น้องเอ้ย เนาะ แล้วเอาสังกะสีแล้วมาดัง เราเฮ็ดดัง สมมุติว่าเราอยากดังอยู่นี้ แล้วก็ดังอยู่นี้นี่ ไปอะนะ อันนี้แล้วก็ดังอยู่นี่ แล้วแต่เรา แล้วเอาผักเอาหยังมาปลูกใส่แถวนี้ ผักนางเลิศนางเลิศนี่ปลูกใส่ ว่าเฮ็ดงักเงืองขึ้นแล้วมันก็แจ้ง ทางนี้ก็เงืองขึ้น เบาอีหลีบ่อยากจงอันนี้ฮะ เท่าแต่ว่าเฮาสิจงตัวนี้ไว้ ตัวเทิงนี่ ตัวนี้นะเฮาสิอัดนะ บ่แม่นดอกอย่างอื่นก็พี่น้องเนาะ เฮาจงหลายมันก็เป็นป่องหลายโพด โอ้ งามอีหลีพ่อลุงเฮ็ดนี่ ได้เรื่องพ่อลุงเอ้ย
ได้เรื่องเนาะ
ได้เรื่อง ได้เรื่อง กับได้เรื่องมันไม้ก็ได้แบบ อีหยังมันก็ได้แบบเนาะ
ได้แบบเลย
สังกะสีก็ได้แบบเนาะ ตอกก็ตอกง่าย
เฮ็ดงาม
เลยเฮ็ดงาม เราจะตั้งหัวส้วมบาดนี้ บาด อ่ะ บาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวลี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ เอื้อยจูลี่ที่ให้บ่าวลี่เป็นสะพานบุญให้เนาะ ก็มาอัปเดตให้เบิ่ง มื้อนี้ก็ได้ซื้อเหล็กกระปูมาแน่ ช่างเพิ่นโทรบอกว่าเหล็กกระปูหมดแล้ว เพิ่นว่า เหล็กกระปูหมดแล้ว มันกะเปลืองแน่พี่น้อง เพราะว่าเฮามุงแน่ แล้วก็ใส่อันนี้ ใส่อันนี้นะ เฮาต้องได้ตอกหลายแล้วมันเปลืองเนาะพี่น้อง ก็เปลืองก็บ่เป็นหยังพี่น้อง คะแนนมันแน่นหั้นนะเนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จะได้ขอตัวก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าพี่น้อง สบายดีเด้อ